ช่างพยมานการครับก้อยกุ้งครับผม
น้ำปลา
ปลาลงก่อน
หวดบักนาว
พ่อใหญ่หนอม มะนาวตามครับ สูตรเราเอง อีสานมีหลายสูตร เอา
นี่
ไปยังเนี้ยบัด
พริกผง เติมพริกผงลงไป ข้าวคั่วลงไป ถ้าจะเพิ่มรสก็ชูรส บ้าง
เกลือว่าใส่กันบ่
ฮะ
เกลือ
ฮะ
เกลือ
เดี๋ยวที่นี่ดิ
อ๋อ
เดี๋ยวชิมดูก่อน ครับ
บ่ม ก้อยกุ้งครับ
มีสะระแหน่ ต้นหอมโอ้หลายเลยบัดนี้
ต้นหอมสะระแหน่ หลายโพดโพดพักก้อยกุ้งโพดพักครับ
เอาหน่อยเอาหน่อย
หมูแซ่บ กุ้งเต้นครับผม
โอ้สีก็แดงยิ่งขึ้นจัง
เอาเดี๋ยวสุดเลยยายหนอม
ชิมดูก่อนนะ
ผ่านไปผ่านแล้วนะ โอเคครับเรียบร้อยครับก้อยกุ้ง
ได้
ตักใส่จานครับนี่ เสิร์ฟ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟครับนี่ครับ
แต่ที่การทั่วหรอวะ
ก้อยกุ้งเต้นครับผม สูตรอีสานครับผม